นี่นะคะ วันนี้ก็อยู่ในห้องอัดเพไทยสตูดิโอนะคะนี่ยอดกำลังนั่งเฮ็ดดนตรีเข้ามาคอมเมนต์เลยไอ้สู้ๆได้ค่ะไอ้
ค่ะ
<laughs> โอ้ยหันหนาวเบิ่งหนาวรอเนอะวันแล้วว่าธรรมดานะบรรยากาศวันนี้ก็ อบอุ่นเหมือนดังทุกครั้งที่เคยผ่านมานะครับค่ายเพไทยสตูดิโอ
อาจารย์ครับ
เอ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับที่ประพันธ์เพลงนี้ให้ผมโอ้ผมสิเฮ็ดให้มันออกมาให้ดีที่สุดครับอาจารย์
้
ตั้งใจครับตั้งใจ
ได้ครับอาจารย์ผมสิ ผมซ้อมมาแบบบ่บ่ต่ำกว่าสิบมื้อน่ะซ้อมร้องมาเนี่ย
เออ
แต่ปานนั้นแบบผมยังคิดว่ามื้อนี้สิพร้อมบ่พร้อมเนี่ยมันตื่นเต้นอีหลีครั้งแรกในชีวิตครับอาจารย์
อ่ะ มันต้องมีสักเพลงละครั้งแรกในชีวิตเออ
แม่นเลิกมวยแล้วได้ได้ตัดสินใจเลิกมวยแล้วมาเอาดีทางเพลงเนี่ยอาจารย์ผมอยากทำผลงานนี้ให้มันออกมาดีที่สุด
มีหลายนักมวยเนี่ย ล้มเลิกจากอาชีพนักมวยมาร้องเพลงหลายเออ
โอ้ยเบิ่งผมผมสิเกินเสียงผมให้ฟังเด้อ โอ้ละนอเป็นไดอาจารย์เสียงผมเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอด
พร้อมเลยเด้ครับมื้อนี้ผมพร้อมที่จะเข้าห้องอัดแล้วเด้อาจารย์ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับที่
พร้อมไปไอ้ทั้งคุณพร้อมไป
ไปไปไปของอัดของอัดไป
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เออ พอเราเตรียมตัวเด้อ เอา มึงเข้าไปยัง
เอา
ออกมาออกมา
บ่แม่นผมดิอาจารย์
ให้ดอกเหมยเข้าไป
บ่แม่นผมดิครับไอ้
โอ้ยมันเข้าไปยังอยู่นี่
เอา
เหมย
ผมคิดว่าเป็นผมเนี่ยเดี๋ยวนี้อาจารย์แล้วแต่งเพลงให้ผมบ่แม่นติ
ดอกเหมยใส่ บ่แม่น
ว่าอี
ให้เหมยตัว
เอา
เล่าเอิ้นข่อย
เอาติ
โอ้ยสู้นี่เนาะมัน
เอา
โอ้ย
ยังสู้นั่นเป็นแบบนี้
เอา ตกลงเพลงนี่ไปผมซ้อมอยู่สิบมือบ่ได้
เพลงข่อย
มันสิแล้วว่ามื้อนี้
เอาติ
สู้
โอ
โอ้ยไม่ไปลอ้ยซ้อมเพลงเขาบอกป่ะเนี่ย
เตรียมเตรียมเตรียม
เอา ว่าแต่งให้ผมบ่แม่นมาแต่งให้ดอกเหมยติเพลงนี่ เอา
เตรียมเตรียม
โอ
เออ้
ยตายแล้ว
พร้อมไปนี่ ไปหาเหรียญเด้อพุ่นพุ่นพุ่นมากันไปหาเหรียญของเฮียนหน่อยนายเฮียนพุ่นน่ะ โอ้ย
อันนี้ยังเป็นข่อยร้อง
เออ